โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Glock 17 Gen 5 งาน Umarex Umarex นะครับ จะ U หรือ U ก็ได้นะครับ เพราะมันขึ้นด้วยตัว U ถ้าเป็นภาษาเยอรมันมันจะ Umarex นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ Umarex นะครับ ตัวเนี้ย มาด้วยสภาพที่มีรอยตามการใช้งาน แต่ถามว่ามือหนึ่งราคาเท่าไหร่ ผมเปิดราคามือหนึ่งก่อนนะ ตัวเนี้ยมือหนึ่งอยู่ที่ 5,500 บาท แถมไม่ได้เจาะแบบนี้นะครับ เหตุผลที่เขาเจาะแบบนี้คือหนึ่งเลย ดีสำหรับ คนที่มือเหงื่อออกง่ายนะครับ สามารถ grip มือได้ดีขึ้น เพราะว่าเขาเป็นการเจาะ frame และ frame ตัวเนี้ย เป็น frame โพลิเมอร์นะครับ แบบปืนจริงเลย แล้วก็ด้วยความที่เป็นงาน Umarex อ่ะ เขายิงลายลิขสิทธิ์แท้จากบริษัทปืนจริงเลยนะครับได้ลิขสิทธิ์แท้เลยนะ ขอย้ำนะครับลิขสิทธิ์แท้ไม่เหมือนปืนจีนที่กูนึกจะทำอะไรก็ทำ นะ ใช้คำนี้นะครับเนี่ย Glock 17 Gen 5 ออสเตรเลีย 9x19 นะครับ ตัวนี้ก็สกรีนลายเป็น Glock และลายเส้นเขาจะคมกว่างานจีนนะครับ ถ้าใครสังเกตเล่น Glock จีนอยู่สังเกตง่ายคือพวกลายสกรีนพวกเนี้ย งานจีนเขาจะสกรีนได้ไม่ค่อยคมเท่าพวกงาน Umarex นะครับ เพราะว่าได้ลิขสิทธิ์แท้เลยเห็นไหม ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก Glock เลยนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็คือของ Glock เลยนะครับ เห็นไหม ด้วยความที่ได้ลิขสิทธิ์แท้เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าตัวเนี้ยงานดีมากนะครับต่อให้มีรอยตามการใช้งานก็คือผมขายมือสองเนาะถามว่ายิงดีไหมผมบอกเลยว่ายิงดีมาก feeling อ่ะดีมากเสียงอะไรพวกเนี้ยโอ้โหผมว่าแจ๋วเลยนะครับด้วยความเป็นงาน Umarex ผมรู้สึกว่าถ้าใครคนมีไว้เล่นอ่ะเพราะผมรู้สึกว่ามันทนมากนะตัวเนี้ย เนื่องจากผ่านมือมาค่อนข้างน้อยก็จริงแต่ผมลอง เช็คดูภายในแล้วอะไรเขา แน่นอนผมให้ผ่านเลยสำหรับใครอยากซื้อไปเล่นผมแนะนำเลยนะครับโอเคต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผมโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock 17 Gen 5 งาน Umarex นะครับเป็นลายลิขสิทธิ์แท้จากออสเตรเลีย นะครับเป็นลายลิขสิทธิ์แท้จากปืนจริงนะครับไม่ใช่ออสเตรเลียพูดผิดนะครับแล้วก็ด้วยที่เขาเจาะ frame มาที่ผมบอกว่าตัวนี้ถ้าผู้ท่านไปเจาะเองก็มีเสียเงินเพิ่มอีก 300-400 โดยประมาณนะแล้วแต่ช่าง นะครับเพราะว่าการจิ้ม frame แบบนี้ มันใช้เวลานะครับเป็นอาทิตย์นะ กว่าจะจิ้มได้ขนาดนี้นะครับแต่ถามว่า จิ้มเสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกมันกันลื่นได้ดีนะครับสำหรับคนมือเปียกหรือว่ามือแบบเหงื่อออกง่ายนะครับจิ้ม frame แล้วทำให้เราจับกระชับมากขึ้นนะครับโอเคมาทดสอบยิงกัน มาทดสอบยิงมาอัดแก๊สนะครับด้วยความที่ตัวเนี้ยแม็กมันสามารถใช้ร่วมกับ Marui WE ใช้ด้วยกันได้นะครับที่ผม search ข้อมูลมานะครับแล้วก็ตัวนี้ปิดตูดแม็กไม่ใช่ปิดตูดแม็กเดิมนะครับเป็นตูดแม็กของ Marui นะครับแล้วก็เลื่อนออกมานิดนึง แบบนี้ในช่องเติมแก๊สนะครับ แล้วเราก็อัดแก๊สลงไปเลย กดค้างไว้ 6-8 วินาทีนะครับ 6-10 วินาทีครับ โอเค เรียบร้อยตัวนี้กดนานหน่อย นะครับ เนื่องจาก ผม test ยิงไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็แก๊สหมดไปค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็โหลดลูกนะครับ วิธีการโหลดลูกของเจ้าตัวนี้ ก็เหมือนก๊อกทั่วๆไปนะครับ เราก็ดึงลงมาแบบนี้ เราก็โหลดลูก เข้าไปได้เลยนะครับ โอเค โหลดลูกแล้วนะครับเราจะเรียงไม่สวยแต่ยิงได้เหมือนกัน โอเคมาโหลดลูกนะครับ โหลดลูกเสร็จแล้วปุ๊บ เรียบร้อยขึ้นสไลด์ นะครับ อย่างที่บอกว่าไม่ได้บอกก็ <laughs> ผมลืมบอกว่าก๊อกไม่มี safe นะครับก๊อกปืนจริง ก็ไม่มี safe บีบีกันก็ไม่มี safe นะครับ แล้วก็ตัวแขวนสไลด์เนี่ยมันจะเป็นแบบ2ฝั่ง นะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่หลักๆแล้วผมก็ไม่ให้ใช้หรอกการสไลด์แตกอยู่แล้วเนาะ มาทดสอบยิงนะครับว่าความแรง348 345 329 340 334 320นะครับ ความแรงถือว่าโอเคนะไม่เกิน350แต่ถือว่าแรงกว่าบีบีกันทั่วๆไป นะครับเพราะว่านัดแรกมันก็ไป348 345 303 329 340 334 328นะครับถือว่าความแรงดุมาก นะครับแต่ถามว่าลงในเกณฑ์ลงสนามได้ไหมลงได้นะตอนนี้ถือว่าไม่ได้แรงเกินนะครับเพราะว่าสนามกำหนดไว้ที่350ถ้าไปยิงเล่น ก็โอเคเลยยิงสนุกมากนะครับ ผมรู้สึกว่า recoil อ่ะหนักกว่าเจ้าตัว WE เล็กน้อยนะครับแต่ด้วยความที่ feeling เสียงสไลด์เนี่ยถ้ามาท่านเพิ่มมาลองยิงเองหรือฟังเองเนี่ย ผมว่าเสียงสไลด์เพราะกว่า WE นะครับแต่อย่าไปเทียบงานจีนนะเพราะว่างานจีนเสียงสไลด์เขาไม่เพราะเท่ากับพวก WE แล้วผมว่าให้ตัวเนี้ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสียงสไลด์เพราะมากนะครับมายิงให้หมดแม็กนะครับ ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ recoil ไม่ต้องพูดถึง หนักกว่า WE เล็กน้อยนะครับอาจจะต่างกันถ้าเป็น ในสายช่างเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่า recoil เขาจะหนักกว่า WE เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะมาก แต่ WE ก็ถามว่าหนักไหม WE เขาก็หนักอยู่แล้วแหละตอนนี้จะหนักกว่าเล็กน้อย feeling ก็จะดีกว่า นะครับโอเคหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเอาแม็กออก ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับ แต่ผมไม่ฟังเสียงสไลด์ เสียงสไลด์เขาเพราะมากนะครับโอเคเนาะ ถ้าได้สนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผม ก็โอเคครับขอบคุณครับผม